สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่น หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งเจ็ดสี่ สองสี่เจ็ด สี่หนึ่งสองหรือจะหนึ่งสี่สองก็ได้นะ สี่ศูนย์เจ็ด จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด เราจับหนึ่งกับสี่ให้เนาะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า แปดหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่ง แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดเจ็ดแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อสองแนวทางเนี่ยมันมาเหมือนกัน ปกตินี่ วี ไอ พี กับเฉพาะกิจนะ สามัคคีกับสามัคคี วี นะ แต่วันนี้มันน่าอาจจะมาแนวทางเดียวกันเนาะ อาจจะสลับกันออกเด้อระวัง หนึ่งเจ็ดสี่มาเหมือนกันนะ ต่างกันศูนย์กับแปดเด้อ ก็สี่แปดศูนย์ สี่ศูนย์แปด เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ